สวัสดีครับไลฟ์นี้ 10 นาทีพอ EP ที่ 53 แล้วครับ ขออนุญาตแชร์ไลฟ์แป๊บหนึ่ง เมื่อวานไลฟ์นะครับ แล้วก็ แขวนตะกร้าไว้ในไลฟ์ปรากฏว่า พอไลฟ์ไปใกล้ๆจบโดนเตือนนะครับโดนเตือน ก็เลย มานั่งดู ทาง ผู้เชี่ยวชาญเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมปักตะกร้าแล้วผมไม่ได้มีตัวสินค้าวางอยู่หน้าจอ ก็เลยทำให้ TikTok มันเตือนมันไม่ชอบอะไรประมาณนี้ก็เลยรู้สึกว่างั้นไม่ปักก็ได้ <laughs> ก็ไลฟ์เรื่องวิธีคิดเหมือนปกติแล้วกันนะครับสิ่งที่ได้จากการอ่านหนังสือเหมือนเดิมแล้วกันนะ ก็แม่อุตส่าห์จะเอาใจ TikTok สวัสดีครับน้องแพรวา ยังไม่นอนหรือ <laughs> โอเค ก็ วันนี้คงจะพูดเรื่องของตัว หนังสืออย่างเดียวนะครับ The Psychology of Selling นะครับเรื่องของ การขายด้วยจิตวิทยาถ้าใครสนใจเรื่องของการขายนะครับ กำลังอยากจะจับตลาดหรือมีอาชีพเป็นนักขายอะไรอย่างเงี้ยหนังสือเล่มนี้ก็น่าสนใจนะครับเหมาะที่จะซื้อมาอ่าน ผมว่าก็เป็น หลักการ เป็นเหมือนจิตวิทยามีงานวิจัยอะไรประมาณนี้ว่า การขายสวัสดีครับน้องโอสวัสดีครับการขาย อย่างไรให้มันเข้าเป้าขายยังไงให้มันประสบความสำเร็จนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เลยรู้สึกว่าเล่มนี้ถ้าใครอยู่ในแวดวงของนักขายนะครับหรือตั้งใจจะจับธุรกิจอีกช่องทางหนึ่ง เช่นเนี่ยขายของออนไลน์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือทำแพลตฟอร์ม TikTok อะไรอย่างเงี้ยหรือจะจับตลาดออนไลน์ สวัสดีครับน้องแนน ก็แนะนำหนังสือเล่มนี้ถือว่าดีเลยนะครับถือว่าเหมาะ ควบคู่ไปกับเล่มก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ Why We Buy ผมว่า มันก็เข้าขากันดีนะ Why We Buy กับ The Psychology of Selling ก็ถือว่าดีแต่เล่ม Psychology นี่จริงๆมันก็เก่าพอกันนะถามว่าเก่าไหม Psychology of Selling ก็ถือว่าเก่าอยู่ นะครับก็หลายๆเรื่องก็เป็นวิธีคิดแบบ อดีตแล้วกันนะครับ ก็อาจจะต้องมาปรับใช้มาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมขอบคุณมากครับขอบคุณน้องแนนมากๆเลย ก็อาจจะต้องมาประยุกต์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์หรือโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะว่าเท่าที่อ่านมาเนี่ยใน ในเล่มนี้เนี่ยยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของ การขายออนไลน์สักเท่าไหร่เลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องวิธีเดิมๆที่เราไปพบลูกค้าไปนั่งพูดคุยกันต่อหน้าอะไรประมาณนี้มากกว่า สวัสดีครับ คุณประสิทธิ์ล่ะครับ ใช่คุณประสิทธิ์สินธนาหรือเปล่าเอ่ย สวัสดีครับ ใช่ไหมเอ่ย ไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอพี่ ถ้าใช่ผมต้องเรียกว่าพี่ประสิทธิ์ <laughs> สวัสดีครับน้องอั้นสวัสดีครับน้องอั้น ประสิทธิ์ ไม่แน่ใจ ยังไม่ตอบ ยังแอดมา <laughs> สวัสดีครับน้องอั้นโอ้วันนี้มีหลายๆท่านเลยนะ คุ้นเคยกันอย่างดี ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับน้องอั้นครับ อ่ะไม่แน่ใจอาจจะไม่ใช่พี่ประสิทธิ์ก็ได้ อ๋อโอเค บริษัทสินธนาอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ประสิทธิ์สบายดีนะครับ <laughs> ไม่ได้เจอกัน สักพักหนึ่งเลยนะ <laughs> ผมเห็นผมมี2 user ใน TikTok นะครับ กรุงเทพวันนี้กี่องศา น่าจะพอสมควรอยู่ผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันครับโอ ผมมี user 2 user user หนึ่งเป็นบริษัทฮีเตอร์นั่นแหละครับพี่ประสิทธิ์นะครับแล้วก็ user นี้ก็เป็นเรื่องของตัวสุขภาพนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ตอนนี้28องศาไม่รู้ใช่เปล่าอาจจะใช่ก็ได้นะครับ28องศาก็ หรือว่าไม่ใช่ทำไมมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น28องศา ผม แอปผมอาจจะไม่อัปเดต <laughs> โอเคก็ ส่วนใหญ่นะครับ วันนี้เนี่ยไอเวลาไลฟ์ตอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มอย่างเงี้ยครับพี่ประสิทธิ์ผมจะตอนนี้ผมฝึกนิสัยการอ่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านอยากจะอ่านให้มันเป็นนิสัยแล้วผมก็ไปหาหนังสือที่รู้สึกเป็นหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยมานั่งอ่านนะครับแล้วไหนๆก็อ่านแล้วอ่านได้ทุกวันแล้วก็ พอตอนอ่านไปก็สรุปมาแล้วก็เอาไอ้สิ่งที่เราสรุปมาเนี่ยมานั่งเล่า นะครับก็กะว่าจะไลฟ์สักวันละ10นาที20นาทีพอนะครับไม่อยากรบกวนเวลาเยอะมันก็ได้เก็บเอาไว้ด้วยนะครับเป็นสิ่งที่ผมได้เก็บไว้ด้วยแล้วผมก็ได้เอามาแบ่งปันเพื่อนๆในที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่า แพลตฟอร์ม TikTok ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะใหม่แล้วก็ เวลาไลฟ์ก็จะมีคนสนใจค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ตัวแพลตฟอร์มมันก็เอื้อให้มีการทำประโยชน์เช่นการทำการตลาดการค้าขายบนแพลตฟอร์มได้ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยรู้สึกว่า จะเอาเรื่องนี้มานั่งมาทำเลยครับ เห็นพี่ประสิทธิ์ตามอยู่ที่ user ของ KL นะครับ ก็ยินดีครับยินดีต้อนรับสู่ user แห่งสุขภาพการดูแลสุขภาพ โอเค ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะเหมือนเดิมผมก็จะจับเวลานะครับ จับเวลา10นาทีนะครับแล้วก็เอาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังนะครับวันนี้ก็ยังคงอยู่กับเรื่องราวของ หนังสือชื่อว่า The Psychology of Selling นะครับขายด้วยจิตวิทยาโดยคุณไบรอัน เทรซี่นะครับซึ่ง หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็พูดถึง จิตวิทยาที่มีผลต่อเรื่องของการขายโดยเฉพาะนักขายเองนั่นแหละนะครับว่าเขาจะนำเรื่องราวเหล่านี้ไปปรับปรุงตัวนะครับเพื่อให้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพหรือเพิ่มยอดขายในการขายได้อย่างไรนะครับ วันนี้เนี่ยขึ้นบทที่3ละนะครับบทที่3เนี่ยผู้เขียนตั้งชื่อไว้ว่าทำไมผู้คนจึงซื้อทำไมผู้คนถึงซื้อนะครับก็คงจะลงไปดูในวิธีคิดของคนซื้อหรือลูกค้านะครับว่าเขามีวิธีคิดอย่างไรแล้วเราจะ มีการกระทำหรือตอบสนองกับวิธีคิดนั้นอย่างไรนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเอาเรื่องแรกก่อนนะครับผู้เขียนบอกว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเราไปเสนอขายสินค้าอะไรบางอย่างเนี่ยเรามักจะ นำเสนอในสิ่งที่สินค้าของเราเป็นอย่างไร นะครับเช่นนะครับ เป็นสินค้าที่ ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ หรือเป็นสินค้าที่มีงานวิจัยรองรับนะครับหรือ เป็นสินค้าเป็นสารอาหารเกรดยานะอันนี้พูดถึงเรื่องของเป็นทั้งนั้นเลยเป็น โทรศัพท์ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย เป็น กระบอกเก็บความเย็นได้มากอะไรประมาณนี้เราจะอธิบาย คุณสมบัติของสินค้านั้นๆสังเกตไหมครับนะ เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อ ที่ประหยัดน้ำมันหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอธิบายสรรพคุณเนี่ยเป็น โทรมาได้จังหวะที่ดีดี โอเค เอาใหม่ <laughs> ต่อนะครับเรามักจะพูดถึงเรื่องของคุณสมบัติของสินค้าว่าสินค้าเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ผู้เขียนบอกว่า ลูกค้าเนี่ยไม่ได้ซื้อ เพราะสินค้าเราเป็นอย่างไรนะครับแต่ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อเพราะสินค้านั้นอ่ะมันให้อะไรกับเขาได้บ้าง มันช่วยเรื่องอะไรเขาได้บ้าง มันตอบสนองอะไรกับเขาได้บ้างนะครับเช่น เขากำลังไม่สบายเป็นเบาหวานกินยามาตลอดแล้วแต่เผอิญมีแผลกำลังจะถูกตัดขาอย่างเนี้ย FeelGreat ช่วยอะไรเขาได้บ้างนะครับ สามารถรักษาเขาขาเขาไว้ได้ไหมอะไรประมาณนี้นะหรือกินยาเกี่ยวกับไขมันมาตลอดชีวิตละ ค่าตับเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแบบผมเนี่ยตอนนั้นค่าตับสูงจนคุณหมอปิดค่าตับไม่ให้เห็นอย่างเงี้ย นะครับ FeelGreat ช่วยอะไรเขาได้บ้าง ช่วยให้เขาปลดความกังวลใจจากเรื่องของการกินยาเคมีได้ไหมทำให้เขากลับมามีสุขภาพที่ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมได้ไหมโดยที่ไม่ต้องพึ่งพายาเคมีอะไรแบบนี้นะครับฉะนั้นเขาไม่ได้สนใจว่าสินค้าเราจะมีงานวิจัยอะไรจะไปอยู่ในคู่มือแพทย์อะไรประมาณไหนไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเป็นเรื่องรอง เรื่องหลักก็คือมันช่วยอะไรเขาได้บ้าง มันให้อะไรกับเขาได้บ้างให้ประโยชน์อะไรกับเขาได้บ้างอันนี้คือสิ่งที่ผู้เขียนบอกนะครับฉะนั้นแน่นอนแหละเวลาเราไปพูดคุยเนี่ย ข้อมูลต่างๆงานวิจัยรองรับอะไรเนี่ยมันเป็นความยอดเยี่ยมของสินค้าของเราอันนั้นดีอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ใช่การนำเสนอในครั้งแรกให้เขาได้ยินนะครับในครั้งแรกผู้เขียนแนะนำว่าให้เรา ตั้งคำถามพูดคุยกับเขาว่าเขากำลังมองหาเรื่องอะไรอยู่ เขาอยากได้การแก้ปัญหาเรื่องอะไรอยู่นะครับแล้วสินค้าเราอ่ะจะสามารถตอบโจทย์ อันนั้นได้ไหมนะครับถ้าสินค้าเราไม่สามารถตอบโจทย์เรื่องนี้ได้ ก็แสดงว่า เราสินค้าเราไม่เหมาะกับเขาก็อย่าพยายามยัดเยียดนะครับไม่ใช่เรื่องดีนักขายไม่ใช่คนนักขายเก่งไม่ใช่คนที่พยายามยัดของให้ลูกค้าไปโดยที่ลูกค้าเอาไปแล้วใช้ไม่ได้อันนี้ ผู้เขียนไม่แนะนำนะครับผมเองก็ไม่แนะนำฉะนั้น สิ่งแรกก่อนจะซื้อไปต้องรู้ก่อนว่าซื้อไปแล้วมันช่วยอะไรคุณได้บ้าง นะครับฉะนั้นถ้าสมมุติว่าใครติดต่อผมมาแล้วก็สนใจในเรื่องของการอยากจะดูแลสุขภาพผมมักจะมีคำถามค่อนข้างเยอะ นะครับโดยเฉพาะ การถามหาผลเลือดอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากจะรู้ว่า ถ้ามันจะช่วยเขาได้เนี่ยมันจะต้องดูค่าต่างๆมากมายอะไรเงี้ยผมก็อยากจะทำให้มันตรงจุดนะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งรำคาญผมเลยนะถ้าผมถามเยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือผมอยากจะให้ เพื่อนๆได้รับในเรื่องนี้ไปละกันประมาณนี้นะครับ ฉะนั้น เขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่า สิ่งที่ลูกค้าเนี่ย ตัดสินใจซื้อกับเราเนี่ยมีอยู่2เหตุผลหลักนะครับ2เหตุผลหลักที่เขาจะตัดสินใจซื้อกับเรานะครับเหตุผลแรกก็คือว่า เขาจะได้ประโยชน์อะไรจากสินค้าของเราอันนี้เหตุผลที่1นะครับเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากสินค้าของเรา เหตุผลที่2ก็คือเขาจะสูญเสียอะไรบ้างถ้าเขาไม่ได้ใช้สินค้าของเรา นะครับอันนี้น่าสนใจนะน่าสนใจอย่างแรกเลยถ้าซื้อสินค้าตัวนี้ไป อะไรคือประโยชน์ที่ได้รับ อย่างที่สองเลยคือถ้าไม่ซื้อไปอะไรจะเป็นสิ่งที่เขาต้องสูญเสียลงไปบ้างนะครับฉะนั้นผู้เขียนบอกว่ามันน่าแปลกตรงที่ว่าไอเหตุผลที่1เนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องของพลังแล้วกัน <laughs> เหตุผลที่1เนี่ยมีพลังเท่ากับบวก1นะบวก1ถ้าเราตอบได้ว่า สินค้านี้จะช่วยเขายังไงเนี่ยก็คือจะได้บวก1คะแนนประมาณนี้แต่ถ้าเราบอกว่า ถ้าเขาไม่ซื้อเขาจะสูญเสียอะไรบ้าง ไอ ความกลัวการสูญเสียเนี่ยมันจะติดลบ 2.5 นั่นแปลว่า ถ้าเราทำให้เขารู้สึกถึงการกลัวการสูญเสียได้เนี่ยพลังมันจะมากกว่านะครับพลังมันจะมากกว่าเราก็เลยมักจะเห็น โฆษณาหลายๆโฆษณา เช่นโฆษณารถละกันเขาก็จะบอกว่ารถคันนี้ จะตอบสนองกับการใช้งานของคนนี้ได้ยังไงโน่นนี่นั่น แล้วเขาบอกว่า รีบตัดสินใจด่วนนี่เป็นราคานี้เป็นคันสุดท้าย ของรถรุ่นนี้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีอีกแล้วอะไรแบบนี้นะครับเขาก็จะรู้สึกว่าถ้าเขาไม่รีบตัดสินใจตอนนี้เขาก็จะพลาดสิ่งนี้ไปซึ่งไอ้ความกลัว การ พลาดหรือความกลัวการสูญเสียนี่แหละมันจะมีพลังมากกว่าก็ทำให้เขาตัดสินใจได้มากกว่านะครับมากขึ้น อ่ะผมมาปรับใช้กับธุรกิจของผมนะครับในเรื่องของสุขภาพนะครับ ถ้า FeelGreat สามารถตอบโจทย์เขาได้โดยที่เขาไม่ต้องพึ่งพายาเคมีอีกต่อไปเขาจะกลับมามีสุขภาพที่ยอดเยี่ยมได้นะครับปลดความกังวลใจ ปลดความกังวลใจจากโรคเรื้อรังไม่ติดต่อ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพายาเคมีอีกต่อไปนั่นแปลว่าเขาสามารถหยุดยาเคมีได้อันนี้คือประโยชน์นะครับที่เขาจะได้รับอันนี้อาจจะบวก1นะครับ แต่ถ้าไม่ใช้ FeelGreat ตอนนี้นะครับยังคงใช้ยาเคมีต่อไป วันหนึ่งผลข้างเคียงของยาเคมีจะส่งผลให้ อย่างน้อยค่าตับค่าไตของเขาก็จะมีปัญหามากขึ้นหลายๆคนที่เราเห็นว่ากินยาเคมีมานานๆตลอด หลายๆปีหลายๆสิบปีประมาณนี้ เอาง่ายๆเราเห็นคนที่เป็นโรคเบาหวานจำนวนมากเลยเนี่ยที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเสียชีวิตจากการที่ต้องฟอกไต จากการที่ไตวายอะไรประมาณนี้ติดเชื้อในกระแสเลือดอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้น อันนี้คือการที่เขาจะต้องสูญเสียถ้าเขาไม่ได้ใช้ FeelGreat หรือถ้าเขายังคงกินยาเคมีไปตลอดโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมอย่างแท้จริงประมาณนี้นะครับฉะนั้นไอ้ความกลัวตรงนี้แหละมันจะมีพลังมากกว่า นะครับทำให้เขาอาจจะรู้สึกว่าอยากจะเปิดใจทดลอง FeelGreat ได้มากกว่าก็เอาเรื่องนี้นะครับไปประยุกต์ใช้แล้วกันนะครับไปใช้ในเรื่องของการสื่อสารนะครับแต่ ผมก็ไม่แนะนำให้ขายความกลัวนะครับไม่แนะนำให้ขายความกลัวแบบขู่เขาโอเวอร์เกินไป แบบที่มันโอ้มันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรประมาณนี้ ก็อย่าทำนะครับไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับก็เอาข้อเท็จจริงไปพูดคุยกับเขาเขาเห็นคนจำนวนมากแหละคนที่เขาเป็น โรคพวกนี้เขาเห็นคนจำนวนมากอย่างวันก่อนไปฟังน้องมีนนะน้องมีนน้องควีนมีน user ควีนมีน ก็พูดถึงเรื่องของ พูดถึง <laughs> ผมต้องพูดเนอะพูดถึงเขาก็พูดถึงเรื่องของมะเร็งนะครับเขาเป็นมะเร็งที่เป็นมะเร็งกระดูก แล้วก็เขาตัดสินใจที่จะไม่ทำคีโมนะครับเพราะว่ามันมีผลเสียเยอะมากสำหรับ ที่เขาไปหาข้อมูลพิจารณามาเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือความกลัวการสูญเสียบางอย่างนะครับก็บอกว่ามันสุขภาพเขาจะเสียไปเยอะเซลล์ดีๆเขาจะถูกทำลายหมดเวลาละ เซลล์ดีๆเขาจะถูกทำลายไปเยอะฉะนั้น เขาก็เลยเลือกที่จะไม่ใช้คีโมในการรักษา สวัสดีครับคุณ อ๋อพี่ระดาสวัสดีครับ ระดาสาพาเที่ยว ทำบุญไหว้พระโอ้โหสาธุครับ <laughs> ชื่อ user น่าสาธุมากเลย สวัสดีครับพี่ระดานะครับก็วันก่อนไปฟังน้องมีนนะครับเขาก็พูดอย่างนี้แหละนะครับว่า FeelGreat ช่วยอะไรเขานะครับการรักษาแบบนี้การใช้การเปลี่ยนพฤติกรรม ช่วยอะไรเขานะครับให้เขาได้เรื่องอะไรแล้วการที่เขาเลือกตัดสินใจที่จะไม่ใช้คีโมเพราะว่าเขากลัวสูญเสียเซลล์ดีๆไปอะไรประมาณนี้นะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ นะครับ ฉะนั้น ก็คงต้องกลับมานะครับถ้าเราพูดคุยกับ prospect ของเราพูดคุยกับว่าที่ลูกค้าของเราคงต้องกลับมาถามเขาว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาต้องการจะแก้ปัญหาเรื่องไหนอยู่ตอนนี้ นะครับสนใจค่ะ <laughs> ขอบคุณครับนะเขาต้องการจะแก้ปัญหาอะไรอยู่ตอนนี้นะครับแล้วไอ้สิ่งนี้เนี่ยเราก็ถามเขาว่าไอ้สิ่งที่เขาทำหรือเขาต้องการแก้ปัญหาเนี่ยเขาได้ลองวิธีไหนมาแล้วบ้าง นะครับและไอ้สิ่งที่เขาลองเนี่ยเขาลองมาเป็นระยะเวลานานขนาดนี้ เขาได้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง นะครับ ฉะนั้นพอเราได้ข้อมูลได้อะไรแล้วเนี่ยบอกว่า ถ้ามันมีนวัตกรรมสักตัวหนึ่งที่มันจะไปแก้ที่ต้นเหตุจริงๆนะครับจะทำให้เขาสามารถ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้จริงแก้ปัญหาที่สาเหตุของโรคได้จริงจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาสามารถกลับมามีสุขภาพที่สมดุลเหมือนเดิมนะครับ ถูกวินิจฉัยว่าเบาหวานเขาใช้คำว่าเบาหวานสงบถูกวินิจฉัยว่าเบาหวานสงบได้มะเร็งสงบได้ ไม่ต้องกินยาเคมีอีกต่อไปผลเลือดเป็นปกติใช้ชีวิตเหมือนปกติ เขาสนใจที่อยากจะทดลองไหมนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเป็นโอกาสอันยอดเยี่ยมเลยเพราะว่า FeelGreat เนี่ย หลังจากปรับลิงก์ใหม่นะครับราคาลดลงไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับเป็นโอกาสที่จะได้ใช้การดูแลสุขภาพโดยที่ ค่าใช้จ่ายตกเดือนละไม่ถึง 6,000 บาทนะครับเฉลี่ยวันละไม่ถึง200 บาทนะครับ มันก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขาเริ่มตัดสินใจอยากจะมาดูแลสุขภาพร่วมกันก็ได้นะครับก็เป็นสิ่งที่จะฝากเอาไว้นะครับผมครบ10 นาทีเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาทักทายกันขอบคุณพี่ระดานะครับขอบคุณคุณ ปุ๊ปิ๊กเหรอครับ @FeelGreat นะครับขอบคุณมากนะครับคุณณัฐชัย อ๋อคุณน้องโอนะเองนะครับน้องโอ โอเค ใครอีกเอ่ย พี่ประสิทธิ์น่าจะออกไปแล้วนะน่าจะไม่ได้อยู่ฟังต่อนะครับ น้องแนน ใครอีก ใครที่ยังไม่ได้ตามกันผมรบกวนติดตามกันไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมลงไลฟ์แล้วผมจะไปติดตามกลับนะครับ โอเคส่วนใครที่ผมไม่ได้ทักทายไปก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดมันหลุดไป น้องแนนอ๋อ น้องโอถามว่าวันนี้ที่กรุงเทพกี่องศาน้องแนนตอบให้ว่า23องศานะครับขอบคุณมากครับและไอ้โทรศัพท์ผมทำไมมันขึ้นตั้ง28โอเค ขอบคุณพี่ประสิทธิ์นะครับสินธนาฮีเตอร์พี่ประสิทธิ์เนี่ยเป็นคนทำฮีเตอร์เหมือนกันนะครับบริษัทของพี่ประสิทธิ์ก็ ชื่อบริษัทสินธนาฮีเตอร์นะครับทำฮีเตอร์เหมือนกันนะครับก็เป็น จับตลาดคล้ายๆกันนะครับเมื่อก่อนก็เคยเป็นคู่ค้ากัน ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจเรื่องของฮีเตอร์ให้ความร้อนก็ลองไปดู ติดตามพี่ประสิทธิ์ได้นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจำได้พี่ประสิทธิ์เองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ เคยคุยกับผมเรื่องของการทำฟาร์มหอยแครงนะครับพี่ประสิทธิ์นี่ไปทำนาหอยแครงไปหว่านนาหอยแครงอยู่ที่จังหวัด สุราษฎร์หรืออะไรแถวๆนั้นมั้งทำผมจำไม่ผิดนะครับแกก็เป็นคนหนึ่งที่เชี่ยวชาญเรื่องของการทำนาหอยแครงนะครับแล้วก็ได้รายได้มีบอกว่าต้องไปปลูกเรือน คล้ายๆบ้านกลางเป็นเขาเรียกอะไรล่ะเป็นที่พักเหรอกลางทะเลเลยนะเพื่อไปเฝ้าหอยไม่ให้ใครมาขโมยนะครับไปนอนอยู่กลางทะเลเลยฟังแล้วก็สุดยอดจริงๆ นะครับมีเป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ ในการทำงานสูงมากทีเดียวคนหนึ่งนะครับ ไปตามกันได้นะครับ ท่านอื่นนี้ผมไม่แน่ใจโอเคขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังไลฟ์นะครับเข้ามาติดตามกัน โอเค พี่เหมียวเข้ามาโอ้พี่เหมียวเข้ามาผมกำลังจะลงไลฟ์พอดีเลยครับพี่เหมียว โอเคงั้นก็ไม่ได้มีอะไรแล้วครับวันนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับผมก็จะ ดาวน์โหลดตัวเต็มออกมา แล้วก็ไปโพสต์อีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ แพลตฟอร์มสีแดงนะครับ เป็น ชื่อว่าไลฟ์นี้ 10 นาทีพอนะครับ ก็ลิงก์อยู่ที่หน้า bio เหมือนกันนะครับ ลองหาดูได้นะครับ ถ้าใครอยากจะฟังหรือเข้ามาฟังแล้วรู้สึกหัวข้อนี้น่าสนใจอะไรเงี้ย ลองไปติดตามกันดูได้นะครับในนั้น เพราะว่าที่นี่มันไม่ค่อยเอื้อให้โพสต์คลิปยาวๆนะครับ ผมก็มักจะตัดเป็นคลิปสั้นๆ ไว้ในนี้นะครับ ชื่อหัวข้อเดียวกัน แล้วผมก็จะไปโพสต์ ในนั้นประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไลฟ์นี้ 10 นาทีพอ EP ที่ 53 นะครับ ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พรุ่งนี้พบกันครับ